ทางเข้าผาหิ่งห้อยนะคะทุกคนชันมาก
ว้าว
โอ้ เนี่ยคือทางชันลงไปนะคะ รถอาจจะถ่ายความชันได้ไม่เท่าตาเห็น อู้ลึกมากสูงมากนะคะทุกคนเราอยู่ที่สูงมาก ไหนโอ้ย ลงไปแบบ ลึกลงไปชันมากชันมาก ชันมากชันมากชันมาก สนดูที่พักเราสิวันนี้เราพักที่ผาหิ่งห้อย มองลงไปลึกมากค่ะ มองลงไปโอ้โหบีดูดิ เราอยู่สูงมากนะวันนี้ เอาน้องเปียอ่านป้ายสีผาหิ่งห้อยถึงยัง
ว้าวสูง
โอ้ยโอ้ยลงมาแบบเสียวมากถ้าขับรถไม่ชินนี่เวอร์เวอร์เวอร์ สูงมากสูงมากสูงมากค่ะทุกคน
สูงมากเท่าไหร่
สูงไหมล่ะสนว่านี่คือเขากำลังสร้างโดมนะคะ สร้างโดมสำหรับนักท่องเที่ยวอ๋อเขาทำกันอย่างนี้ ทุกคนดูสิเราอยู่บนสูงมาก
โอ้ใคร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 
ป้ายผาหิ่งห้อยนะคะผาหิ่งห้อยเขาก็ติดป้ายไว้ ผารักผาหิ่งห้อยชี้ไป ทุกคนดูแบบเวิ้งว้างมาก คือกล้องมันมองไม่เห็นแต่ความจริงแล้วคือ ข้างล่างมันเวิ้งว้างสวยมากโอ้ยสูงลึกมาก นี่ไงที่พักของเรานะคะโดมสีส้มนะของเราบีแม่จองสีส้มไว้ถึงแล้วค่ะ ผาหิ่งห้อยนะคะสีส้มค่ะอันแรกเลยเพราะว่าแม่ชอบสูงๆวิวดีมากค่ะทุกคนเราขึ้นไปดูกันเถอะค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง แวดล้อมคือสวยมากนะคะสวยนะคะ จอดรถก่อนนะคะนี่ค่ะคือที่ราคาของเราคืนนี้ 1,600 บาทมัดจำไปครึ่งหนึ่ง วิว ไปจ้ะ ไปจ่ายเงินแล้วดูห้องข้างบนกันนะคะ จอดรถก่อนโอ้ยรถคันนี้น่ารักจัง สีแดงเนี่ย มองลงไปนี่คือเวิ้งว้างหน้าผานะคะเวิ้งว้างลึกมาก <laughs> อันนี้นะคะเจ้าของที่พักบอกว่า ถ้าใครมาต้องมาถ่ายวิวนี้คือวิวก้อนหินไปดูดิพี่ยืนยืนนี่ยืนยืน โชว์หน่อย นี่ เผื่อมาเที่ยวหน้าเขาลดให้เนี่ย <laughs> หลวงพ่อนะคะสวยมากที่พักนะคะเป็นแบบโดมตัวหนอน 1,600 บาทนะคะนี่ค่ะขึ้นไปดูข้างในกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ขึ้นทางไหน อ้อมข้างหลังก็ได้ มาค่ะ ไปเที่ยวจน เดินไปเที่ยวน้ำตก จนขาล้าหมด <laughs> ขึ้นระเบียงนะคะ ไป อ้อมมา ด้านหน้า นี่ค่ะ ขึ้นบันไดมา ขึ้นบันไดมาสน ไม่เสียวมากเท่าเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนที่พักเราเสียวกว่านี้ แบบนี้ไม่ต้องกลัวต้นสนตก นะคะ วิวดีมาก เวิ้งว้าง โอ้ยถูกใจนะคะ
แชทเหรอ
แล้วก็ขึ้นไปมีที่ให้นั่งพัก ชินดีเปิดประตูสิคะ
พี่ไม้เจี๊ยบมาอยู่ตรงนั้นติดไหม
เปิดประตู เปิดได้ไหมกดลง
ไม้เจี๊ยบอ่ะ
ทางนี้ ทางนี้ เปิดเข้าไปแม่จะดู
สวยมากแค่
สวยไหม เข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นโดมตัวหนอนนะ มีชินบีบอกว่าสวยมาก มีที่นั่งให้รับชมวิวนะคะ
โอ้
อู้ห้องสีส้มเปิดผ้าม่านดีๆให้แม่ถ่ายหน่อยลูก
โห
เปิดประตูออกไปเยอะๆ สีส้ม
ใช่สีส้มมาก
ชอบกันไหม
แอปเปิ้ลเป็นสีส้ม
ชอบกันไหมคะ อันนี้นะคะ ห้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มีที่นอนนุ่มๆ สนบอกนุ่ม โอ้โห กลาง 380 องศา สีส้ม โอ้ เป็นตะร้อนอ่ะ สีส้มเราน่าจะเอาสีฟ้าเนาะ ชอบสีนี้ไหม เอาเปิดพัดลมสิเธอ ทำไมร้อนจัง เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ อากาศยังไม่เย็นมันก็เลยร้อนๆนะ ต้องเปิดพัดลมแล้วล่ะ ในห้องมีโต๊ะนะคะ กลิ่นมันจะมีกลิ่นพลาสติกนะ เพราะว่ามันเป็นโดมพลาสติกนะคะ มันจะมีกลิ่นพลาสติกนิดนึง
แล้วมีนี่ด้วย
แต่คิดว่าถ้าเราเปิดพัดลมไล่อากาศไปกลิ่นน่าจะลดลงนะคะ มีกระติกน้ำ มีกาแฟโอวัลตินให้น้ำ2 ขวดจ้า แล้วก็สบู่แชมพู ตอนเย็นเราต้องสระผมแล้ว ห้องน้ำ ที่นอนเป็นดอกไม้นะคะ คืนนี้โทนส้มนะคะมองมาเข้ามาในห้องสีส้มเลย
แม่คะ
โอเค ห้องน้ำจากห้องน้ำในตัวนะคะ
มีอะไร
นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ
แม่มันเปลี่ยนสีได้ด้วยแม่ ห้องน้ำอะไรส้ม
เป็นโดมนะคะ เป็นห้องน้ำ โอเค เอาปิดไว้ชินบี
แม่สีส้มไหม
ตอนเย็นๆอากาศคงจะดีนะคะ ตอนนี้อากาศมันยังไม่ค่อยดีมันร้อน วิวดีแต่วิวดีนะ วิวดี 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 จ้า เดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนนะคะ ว่าวิวเป็นยังไงค่ะ เราอยู่สูงสุด โดมอื่นก็อยู่ข้างล่างแล้วหลั่นกันไปนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่น่ากลัวเท่าเมื่อคืน ไม่สูงเท่าเมื่อคืน สนระวังตกนะครับ บรรยากาศผาหิ่งห้อย 180 วิวภูทับเบิกนะคะ ตอนกลางคืนเราก็กินหมูกระทะนะคะ วิวตอนกลางคืน หมูกระทะกันอีกแล้วนะคะ วิวตอนกลางคืนนะคะ ก็ประมาณนี้ กล้องไม่ชัด วิวดีนะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อคืนนะที่นี่วิวสวยกว่านะคะ ถ้าถามตักนะ วิวมันสวยกว่า มันมองเห็นภูเขาได้ชัด 360 องศาดี ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีกระโจมที่พักเยอะๆนะคะเนี่ย ต้นสนนะคะ นอนเล่นเกมอยู่คนเดียวไม่มากินเลย วันนี้ก็ลาตรีสวัสดิ์นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เช้าวันที่ 4 ของทริปเขาค้อภูทับเบิกนะคะ วันนี้เราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็จะพาทุกคนไปที่ตลาดภูทับเบิกนะคะ ไปดูว่าตลาดใหญ่น้อยแค่ไหน แล้วก็มีของอะไรขายบ้างนะคะ
หาป้าหลง
เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่ผาหิ่งห้อย 180 ภูทับเบิกวิวนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะโขดหินตรงนี้
แม่หาป้าหลง
เป็น จุดนะคะที่
แม่
ใครๆก็ต้องมาถ่ายนะคะ
หลง แม่แม่แม่หาป้าหลง
ตรงนี้สำหรับคนที่มาพักตรงนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะ
แม่ แม่แม่หาป้าหลง
ครับไปตามลงมาเลย นี่นะคะ ตรงเนินนี้นะคะ จะเป็นเนินที่ถ่ายแล้วก็เป็นจุดที่วิวดีที่สุดของแถวนี้นะคะ เด็กๆก็ไปยืนเตรียมที่จะถ่ายเนาะ ตอนนี้แม่ขอถ่ายเป็นคลิปก่อนนะ หลังจากจุดนี้นะคะ ไปที่ตลาดภูทับเบิก หลังจากนั้นเราก็จะกลับ สกลนครเลยนะคะ ที่เที่ยวตรงไหน ระหว่างทางมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตั๊กก็จะพาชมนะ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ โบกมือลาสิ เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดภูทับเบิกค่ะ นี่คือตลาดภูทับเบิกนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ก็จะมี บัวหิมะ ขิง
เมลอนก็ชิมได้ค่ะ
เมลอน ชิมไหม
ก่อนได้
ชิมหรือเปล่า อยากชิมไหม
เยลลี่ก็ชิมได้ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อร่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวลองชิมเยลลี่
เยลลี่กับบ๊วย
ขอบคุณค่ะ ลองชิมดูซิมันอร่อยไหม
ไม่แก่ด้วย
แกะลองดิ
ดูก่อนได้นะคะ
เยลลี่เท่าไหร่คะ
จะมีถุง150แล้วก็
อันนี้ เมลอนนะคะ ไม่ค่อยชอบกินเมลอน ไหนเยลลี่มันเป็นกล่องเท่าไหร่กล่องยังไง
อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีข้าวปลอมด้วยนะคะ
เยลลี่ มีลูกท้อเดี๋ยวเดินดูก่อน เอาชิมอีกไหม
ลองชิมข้าวปอนดูนะอร่อยนะ
เอาชิมอีก
อืม
ไปเอามาชิมไป
เคยกินไหม
เอาไหมไม่เอา
มีรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตนะคะ
จะเยลลี่เหรออ่ะเดี๋ยวนะคะ เอาเลือกดูไป เลือกดู เยลลี่ไปบี ดูเยลลี่เร็วเลือกดูเร็ว
กล้วยหิมะไหมคะ
สนจะเอาอะไร
ก็ชิมได้ด้วยนะ
สนจะเอาไหน
บัวหิมะจะเป็นรสชาติยังไงบีชิมดูดิ ระวังรถ บีบีดูน้องก่อนเข้าใจหน่อย
มีข้าวโพดปิ้ง ที่สุดแล้วสนก็ได้เป็นเยลลี่นะคะ ไหนเยลลี่หนู เยลลี่ถุงละ150ไป
แม่เราจะไปให้
เออเอาไปฝากใครสนจะไปฝากใคร
ไม่ได้ฝากของตัวเอง
เอาฝากตัวเอง มันไม่ได้เหรอฝากตัวเอง เอาไปให้ป้าหลงเนาะ ฝากป้าหลงเนาะ
เพราะว่าเราจะให้พี่นัท
ให้พี่นัทให้ตัวเองแล้วให้พี่นัทให้พี่นัทหมดเลยไหม
ไม่
ให้พี่อาเกียน
เอามะม่วง
เอามะม่วงอ่ะเดินไปค่ะ เดินไปค่ะ
ตามเลยครับมาเลย
ไปไปตามพี่บีไปค่ะ
ระวังรถนะระวัง
<laughs> รถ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  เหลือกหอม มีอะโวคาโดด้วยนะคะ ซื้อแล้วจ้า ซื้อแล้ว อันนี้ก็เป็นความคึกคักของตลาดภูทับเบิกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขายอะไรที่คล้ายๆกันนะ เป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะ ลูกพลับอะโวคาโดผัก
เอาอะไรดีคะผักสลัดค่ะสลัดทอดสลัดแก้วอะโวคาโดเลยนะคะ
หอมอะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่ ก็จะมีคนยื่นขนมให้ต้นสนชิมตลอดทาง พอชิมแล้วก็ต้องซื้อนะคะ เกรงใจ เดินดีๆนะลูก
อันนี้20 บาท
บัวหิมะนะคะ 3 โล 100 4 โล 100ก็มี ผักกาด มีขิง ต้นหอมญี่ปุ่น เอาไหมบีเอาไปทำลาบไหม ต้นหอมญี่ปุ่นใหญ่กว่าต้นหอมบ้านเรามาก โอ้โห กินยังไงบีหอมใหญ่ๆเนี่ย ทำอะไรกิน แถม <laughs> แม่ค้าต่อเก่งมาก แม่ค้าขายเก่งมากนะร้านนี้ เราก็เลยเหมานะคะ
ครับผม
ครับ
อันนี้
แถมไหม
หวานเรามาชิมดูก่อนนะคะ
แถมเยอะๆ แถมขนมด้วยหน่อย
ชิมไหมชิมเมลอนก่อน ค่ะอะโวคาโดลูกพับเซียนท้องชิมดู
<laughs> วันนี้
อันเนี้ย
ก่อนได้นะ
ค่ะ
ได้แค่เป๊ะเดียวเองได้แค่แข็งได้แค่ขีดเดียว
บัวหิมะก็มาชิมดูก่อนได้ค่ะ
ร้านนี้นะคะเราหมดไปหลายร้อยเลยลูกพลับ 2 โล
ลองมาชิมมาดูก่อนได้ค่ะมาชิม
ยังไม่ถึง
ลูกท้อ 3 กิโล
1,000เลยนะ
ยังไม่ถึงพันไหมคะบอก
มาชิมเมลอนหวานๆก่อนได้
ใครผ่านมาก็แวะซื้อได้
อันนี้ก็แถมให้ 1ขีดเหมือนกัน
เดี๋ยวจะโปรโมทให้เนี่ย โปรโมททาง YouTube ให้เนี่ย
โอเค
แถมเยอะๆร้านนี้นะคะ
โอเคเลยค่ะ
ร้านนี้มีชื่อร้านไหมเนี่ย
ร้านน้องนวลเลยจ้า
ร้านน้องนวลนะคะแม่ค้าแถมเยอะอะแถมเยอะๆ แถมให้เยอะๆนี่
โอ้อันนี้นี่3ขีดเลย
นี่
แม่ค้าใจดี
ใส่ถุงใส่ถุงอย่าทิ้งเอาใส่ถุงนี้
แถมเยอะๆ เราจะโปรโมทให้เนี่ย นี่นะคะ ร้านน้องนวล
ลองมาชิมเมลอนก่อนได้ค่ะคุณพี่เมลอนหวานๆเอามาชิม
อะไรอีกส่วนเอาอะไรอีก
อะโวคาโดเซียนท้องมาชิมดูก่อนได้นะถูกใจให้ฟรีนะคะ
ดูซิแม่ค้าถามแถมให้ไหมเนี่ย
โอ๊ยถุงนี้แถม1ขีดเอง
เอาใส่อีกสิ
มี2ถุงแถม1ขีดแล้วก็มีถุงนี้แถม3ขีดนะ
<laughs>
จ้าที่อ่อนเหนียวใช่
สแกนใจกันเลย
ให้เอาเมลอนด้วยเหรอ
ไม่ชอบกินเมลอน
เมลอนนี่หวานทะลุหัวใจเลยนะ
<coughs> เราไม่ชอบกินเมลอน
โอเค
<laughs> จบทริปนี้กันด้วยผลไม้ของฝากญาติๆนะคะ ลูกท้อ ฟักแม้ว ลูกพลับข้าวโพดปิ้งแล้วก็เยลลี่ของต้นสนต้นสนบอกว่าเอาไปฝากตัวเองนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับสกลนครกันแล้วค่ะ ร้านค้าก็มีอย่างที่เราบอกไปนะคะ ใครมาเที่ยวก็ตามรอยเราได้นะคะ ในคลิปลงรายละเอียดให้ทุกอย่างแล้วทั้งราคาห้องพักนะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างนะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าที่สุรินทร์จ้า บ๊ายบายนะคะ